คุยกับเพื่อนๆหลายคนหรือพี่ๆน้องๆเนี่ยส่วนมากจะเป็นปัญหาพออายุเริ่มขึ้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปวดหลังหรือว่าขับรถนานๆหรือว่านั่งนานๆหรือว่าทำงานในออฟฟิศนานๆจริงๆมันแก้ง่ายมากๆเลยครับด้วยการที่เราจะนั่งนานทำให้เรามีอาการปวดหลังปวดเอวถึงกล้ามเนื้อมันไม่ได้ยืดบางคนแทบจะไม่ออกกำลังกายหรือไม่ได้ยืดกล้ามเนื้อในเช้าๆเลยจริงๆวิธีแก้ก็คืออาจต้องแบบขยับหมุนไหล่บ่อยๆนะครับแล้วก็มีการแบบนวดบริเวณที่เมื่อยเหมือนขาแขนเอวเงี้ยมันก็ช่วยได้หรือเราไปร้านนวดนะแต่จริงๆเราต้องแก้ที่ปลายเหตุนะปลายเหตุก็คือเราไม่มีเบาะนะครับบางทีเรารถบางคันเนี่ยมันไม่ได้เบาะมันไม่ได้นิ่มเหมือนเราไปนั่งไกลๆหรือว่าเราขับรถเองเนี่ยถ้าเราจะมีเบาะอันที่ช่วยได้เนี่ยมันก็จะดีมากเลยครับเพราะว่าวันนี้พี่หมีจะแนะนำเบาะที่ว่ามันมีอยู่3รุ่นนะซึ่งเหมาะกับ3แบบเลยตั้งแต่คนเป็นขับรถหรือว่าคนจะเป็น ทำงานหรือว่าคนที่จะเป็นร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือเบาะอันแรกเนี่ยจะเป็นเบาะแบบเดี่ยวสำหรับที่ออฟฟิศนะครับก็ใครจะซื้อ 2-3 ชิ้นก็ได้นะครับราคาที่ไม่แรงเลยครับมีหลายสีมากครับร้านที่2เนี่ยเป็นเบาะที่แบบบางทีเราขับรถนานๆหรือว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์เนี่ยมันสามารถที่จะพับได้ตัวพับได้เนี่ยจะให้เพื่อนนั่งก็ได้หรือว่าจะพับเป็นแบบที่เอนก็ได้มันจะเป็นพับได้เงี้ยหรือว่าเราขับคนเดียวเราก็พับเป็น2ชั้นแบบหนา2ชั้นคือมันดีมากครับไม่มีใครออกแบบมันสามารถจะมาที่ขายตามเนี่ยมันก็จะแบบแบบบางๆมากไม่ดีแต่นี่คือแบบพับได้นะครับถือว่าสุดยอดมากนะร้านที่4ก็คือเป็นแบบร้านอาหารอาจจะยาวหน่อยใหญ่หน่อยแล้วก็สามารถจะเอายาวก็ได้ใส่ในออฟฟิศยาวก็ได้แต่ใส่ในรถยนต์มอเตอร์ไซค์ก็ได้ถือว่าโอ้โห มีทุกครอบคลุมแล้วก็มีหลายสีแบบไม่ต้องเหมือนใครนะใครเนี่ยใครสนใจก็ของโฮมฟิตนะอันนี้ของโฮมฟิตก็เดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้ถือว่าโอ้น่าสนใจมากครับหมอนนี้แบบ แบบมือมันสีสันก็ดีนะราคาก็ไม่แรงแล้วก็ช่วยเราเรื่องแก้ปัญหาปวดหลังปวดเอวหรือว่าต้องซื้อในร้านนี้นะใครสนใจก็คือเดี๋ยวพี่หมีจะทิ้งลิงก์ไว้นะ ซื้อไว้ดีกว่าได้ใช้แน่นอนนะครับบางทีเอาไปตั้งให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องหรือว่าคนที่แบบเป็นของขวัญก็ได้ราคาไม่แรงครับคนชอบคนได้รับนี่ก็จะแบบมีความสุขมากๆเพราะว่าได้แก้ปัญหาปวดหลังให้เขาเราแบบเป็นบุญนะโอเควันนี้พี่หมีขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย